เอาละสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาการติดตั้งแอปพลิเคชันไม่ได้นะครับ ให้คุณก็ไปที่ Play Store นะครับผมคลิกเข้าไป เข้ามาหน้านี้นะครับ คุณก็จะเห็นรูปโปรไฟล์ดูมุมขวาบนนะครับ ให้คลิกเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ของเราเลย และก็จากนั้นเข้าไปที่จัดการแอปและอุปกรณ์นะคลิกเข้าไปครับ มาเจอหน้านี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปที่ไม่พบแอปที่เป็นอันตรายนะครับ อันแรกนะ คลิกเข้าไปเลยครับ แล้วก็เข้ามาเจอหน้านี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปที่รูปฟันเฟืองมุมขวาบนนะครับ ก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ ก็ทำการปิดไอ้ทั้งสองตัวนี้ที่สแกนแอปด้วย Play Protect นะครับคลิกปิดไปเลยทั้งสองอัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถติดตั้งแอปพลิเคชันจากเว็บไซต์ต่างๆได้แล้วนะครับ